สวัสดีค่ะ วันนี้กักตัวอยู่บ้านอีกวันหนึ่งที่ต้องหาอะไรทำกินนะคะ ทุกวันก็มาเปิดตู้เจอเส้นหมี่ผัดหมี่โคราชที่น้องสาวเอามาฝากจากเมืองไทย ก็อยู่ว่างๆลองมาทำอ๋อมีอยู่2ห่อนะคะ เดี๋ยวมาลองทำสักห่อเพิ่งจะลองดูครั้งแรกนะคะเนี่ย ดูแล้วน่าสนใจเพราะจริงๆแล้วก็ชอบผัดหมี่โคราช ดูซิว่าเขา ทำกันยังไง โอเค อ่านดูข้างกล่องบอกให้ ต้มน้ำ จิ้มในถุง เทลงไป น้ำเข้มข้นมากเลย เข้มข้นมากเลย ไหนเรามาอ่านดูวิธีทำ Need seasoning sauce with wok put meat โอเค ต่อไปก็คือเดือดแล้วมีเนื้ออะไรก็ใส่ลงไปนะคะ วันนี้เราก็มีกุ้ง จะใส่กุ้งใส่หมูก็ได้นะคะ มีอะไรก็ใส่ไป แล้วก็บอกว่าให้เพิ่มน้ำไป1แก้วหรือ300ซีซีนะคะ นี่คือน้ำ300ซีซี1แก้ว เสียดายที่ในถุงนะคะกรอบๆใส่ เอาทุกหยด <laughs> เศรษฐกิจแบบนี้ <laughs> ต้องกินให้เกลี้ยง เขาบอกว่าให้ใส่น้ำไปหนึ่งแก้วนะคะ ประมาณ 300 ซีซี แล้วก็ให้น้ำเดือด ตอนนี้เราก็ รอให้น้ำเดือดแล้วช่วงนี้ก็มาหั่นหอมรอ เพราะว่าถ้าเสร็จแล้วจะได้ใส่ หอมนี่ก็ปลูกเองในกระถางนะคะ จริงๆแล้วต้องใส่ถั่วงอกด้วยค่ะ พอดีไม่ได้ไปซื้อถั่วงอก โอ้เจอภาษาไทยอีกฝั่งหนึ่งแม้เมื่อกี้ครั้งแรกไปเจอภาษาอังกฤษอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วิธีปรุง นำน้ำผัดสำเร็จรูปตั้งกระทะให้ร้อนใส่เนื้อสัตว์หรืออะไรเรามีเนื้อหมูเนื้อกุ้งอะไรก็ใส่ไปนะคะแล้วก็พอใส่ไปใกล้ๆสุกแล้วเราก็เติมน้ำเปล่า1แก้วประมาณ300ซีซีหรือ300มิลลิลิตร300 ml พอน้ำเดือดใส่เส้นหมี่โคราชไม่ต้องแช่น้ำ ผัดพอน้ำผัดแห้ง เติมผักตามชอบจะได้ผัดหมี่สูตรต้นตำรับโคราชแสนอร่อย โอ้สหกรณ์ การเกษตรลำพะเพิงโอ้บ้านเรานี่ อำเภอปักธงชัย โอ้ผัดหมี่เมืองปักดีใจจังได้กินของบ้านเราเลย โอ้โหขอบคุณของฝากจากเมืองไทยนะคะ ช่วงนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ มีประโยชน์สูงสุดเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ มาใส่เส้นหมี่กัน เดือดเดือดเดือด น้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วก็เอาเส้นหมี่มาใส่ ก็มาลองดู แล้วอย่างนี้เราไม่ต้องปรุงรสอะไรแล้วเหรอเนี่ย ไหนลองชิมดูสิ เดี๋ยวเอากุ้งขึ้นก่อน เดี๋ยวมันจะสุกเกินไป เราจะ we don't want it overcook ไหนลองชิม น้ำปรุงเขาปรุงมาให้พอดีแล้วนะคะ คล้ายกับว่าเราไม่ต้องเติมอะไรแล้วอ่ะ น้ำพริกน้ำตาล น้ำปลาอะไรไม่ต้องเติมแล้ว ผัดให้แห้งแล้วก็ สำเร็จเสร็จสิ้นง่ายมากเลย เปรี้ยวๆหวานๆผัดหมี่โคราช แต่จริงๆแล้ว เราว่าใส่พริกไปอีกสักนิดก็ดีนะ เราชอบกินเผ็ดนิดหน่อย คือจริงๆเขาทำมาพอดีแล้วนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็อาจจะเติมพริก ป่นไปอีกสักนิดนึงนะคะ อย่างอื่นได้หมดแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงนะคะ แหมเป็นห่วงว่ากุ้งมันจะสุกเกินไปเดี๋ยวเอากุ้งออกมาไว้หน่อย ปกติถ้าใช้เนื้อหมูเราก็ไม่ต้องกังวล นี่กว่าเส้นหมี่จะ แห้งพอดีก็กุ้งจะแข็งไปจะสุกเกินไป เดี๋ยวค่อยเอากลับมาใส่ใหม่ตอนที่ผัดเสร็จแล้ว ว้าว เข้มข้นน่ากินมากเลย อันนี้ภาษาอังกฤษโคราช noodles ผัดหมี่โคราช Product from Thailand ผัดหมี่สะกอน สะดวกสบายมากนะคะเนี่ยมี2ถุง อันนี้เก็บไว้ทำวันหลังอีกถุงหนึ่งนะคะ เกือบได้แล้ว ว้าวผัดหมี่โคราชรสเข้มข้น เสียดายไม่มีถั่วงอกอ่ะ ไม่ได้ออกไปซื้อถั่วงอกไม่กล้าออกไปไหนเลยค่ะตอนนี้เขาห้ามออกด้วย โควิดระบาด อยู่บ้านช่วยชาติ เสร็จแล้ว ใส่ผักนะคะ ปกติแล้วต้องใส่ถั่วงอกด้วย ค่ะตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้ ปิดแก๊ส ผัดกิน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใส่จาน โอ้โหน่ากินค่ะน่ากิน ทำง่ายๆไม่ต้องลำบากไม่ต้องยุ่งยากเลยค่ะ แค่เอาลงมาผัดผัดผัด สำเร็จรูปมาแล้วเรียบร้อยผัดหมี่โคราชสำเร็จรูป โอ้โหร้อนๆน่ากิน จริงๆแล้วเราสามารถดัดแปลงได้ โอเคขอบคุณค่ะอยู่บ้านทำอาหารกินกันนะคะอยู่บ้านช่วยชาติค่ะขอบคุณค่ะที่รับชม